ตัวโอไมครอนเนี่ย ความสามารถในการหลบหลีกวัคซีน 1 เข็ม 2 เข็มเนี่ยสามารถหลบได้แต่มาเจอ 3 เข็มนี่ ร่างกายยังมีภูมิต้านทานกระตุ้นแล้วก็พอที่จะจับมันได้อยู่ ช่วงระบาดของโอไมครอนเนี่ย เฉพาะเชียงใหม่ที่เดียวเนี่ยขึ้นไปประมาณ 16,000 กว่ารายนะครับ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดือนมกราน่าจะเกินเท่าตัว คนเสียชีวิตเนี่ยร้อยละ 50-80% ไม่มีวัคซีนแล้วก็จำนวนหนึ่งฉีดแค่เข็มเดียว วัคซีน 2 เข็ม เกือบทุกยี่ห้อที่เราดูเนี่ยไม่พบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ส่วนวัคซีน 3 เข็มนะครับณวันที่เราวิเคราะห์ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่เราบอกว่าเราไม่เป็นไรหรอกเพราะเรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยถ้าเรามีเชื้ออยู่เป็นโอไมครอนเนี่ยติดคนอื่นได้ง่ายโดยเฉพาะที่เป็นคนสูงอายุอยู่ที่บ้านเราถ้าเราไม่ป้องกันตนเองฉีดวัคซีนไม่ครบฉีดแค่เข็ม2เข็มเราติดเชื้อไปเราไม่รู้ตัวเพราะอาการมีน้อยถ้ามีโอกาสติดเชื้อเนาะ นอกจากเพื่อตัวเราเอง สำคัญมากนะคือเพื่อผู้สูงอายุก็ควรจะพาท่านมาฉีดเข็มที่3สูตร3ตัวที่เราวิเคราะห์3เข็มเนี่ยการป้องกันติดเชื้อเกิน 50% ขึ้นไปทุกตัว
ผู้ที่ฉีดวัคซีน 2 เข็มแรกด้วยวัคซีนสูตรเชื้อตายไม่ว่าจะเป็น สูตรซิโนแวค2เข็มหรือสูตรซิโนฟาร์ม2เข็มก็แนะนำในเรื่องของการฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่3ด้วยแอสตราเซเนกานะครับ สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนสูตรไข้นะครับก็คือซิโนแวคแอสตราหรือซิโนฟาร์มแอสตรานะครับเข็มที่3ก็แนะนำให้กระตุ้นด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ เราจะสามารถต่อสู้กับโควิดได้และสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับในอนาคตคงจะต้องใช้มาตรการในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับร่วมกับมาตรการป้องกันอื่นๆการเว้นระยะห่างการสวมแมสนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นมาตรการสำคัญทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
เข็มที่ 1 เป็นชิโนแวคนะคะ เข็มที่ 2 ชิโนแวคแล้วเข็มที่ 3 แอสตราเซเนกาค่ะ
ซิโนแวคซิโนแวคแอสตราแล้วก็แอสตราค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง แล้วก็รับผิดชอบสังคมค่ะ